เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออบงงเงียบบงงเงาโอ้ยปอตวตัวใหญ่บอะแม่นสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมูนี่เฮาสองคนกะชิพากันมาสิทธิ์เบ็ดไม้ไผ่เนาะนี่แมนแล้ว มาสิดเบ็ดยามแรงเนาะพี่น้องเบ็ดใบไม้ไผ่คนละอันเลยเนาะเมื่อนั้นเราเฮ้าสิดเบ็ดโตกเกียวเอาเบ็ดอันเบ็ดแกงเนาะเบ็ดหยดน้ำไร้ไห้มันกวนปลาแล้วปลาไปบัเลยพี่น้องเลยมันตื่นเนาะโดยมื้อนี้เฮาก็เลยจะมาไซเบ็ดไม้ไผ่ทั้งสองคนเลยพี่น้องแม่นแล้วมาเบิ่งนํากันเนาะวา่ามื้อนี้ซิมาหรือบอ่เนาะ1ก็คือห้ามเว้าเสียงดัง2ก็คือห้ามอันท่าน้ําหอมหรือว่าสีดน้ําหอม แล้วก็ไปจับขี้กระเดือนเนาะเพราะว่ามันจะบ่มีกลิ่นของธรรมชาติและจะเห็นให้ยันป่านั้นบ่ก,กินเบดเฮาเนาะแม่นแล้วเบดเฮามื้อนี้เฮาสิใช้เป็นเนื้อขี้กระเดือนเนาะแม่นแล้วเกี่ยมพร้อมแล้วพี่น้องมาลงมือกันเลย,ยเฮามาลงมือกันเลยวันนี้เนาะสิแกงเบดกันอมาลุ้นนำกันเลยพี่น้อง มาเบิ่งปลาตอดเพชรอดีก่อนเดี๋ยนั่งลงก่อนเนาะตอดแล้วเาเลยอเลยอุ้ยอุยยลูบพี่น้องเฮ้ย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 มาอุ้ยดึงบบาแห้งเนาะเขาต้องสิทธ์สะบัดแห้งๆเนาะพี่น้องเอาเลยเอาเลยเอาเลย

บอนัะนเอาลงรถเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่มาเสียงทังเนาะอันนี้ของนูแล้วตอดแล้วตอดแล้วุ้ยหิวหิวหิวโ้หได้ตัวใหญ่แค่หนูรักแล้ทางนี้รักแล้วทานี้รักแล้ตัวเกี้ยวบอเนี้ยโอ้ยู่จู่โอ้ยได้ตัวใหญ่เยพี่น้องเยได้ขู่ไปเลยขู่กันเลย นี่ใหญ่เกินปล่อยลงคืนสู่ธรรมชาติคือเก่าตัวนี้บ่งเงียบบ่งเงาโอ้ยปาตัวตัวใหญ่บอะเม่นปลาคือบทีนเอาเปลี่ยนเื้อเอาเื้อใหม่ก่อนอุ้ยอุ้ยตอนเลี้ตอนเลี้อย่าพักโอ้ยห <c oughs> นุ่มน้อยดึง <c oughs> ดึงไววอี่นี้แต่ว่าตองดึงแห้งแม่ สิทแห้งๆสิทไปข้างไหมสมุนท่าก็จังหาอย่างพี่น้อง,งหากบหากบกบมักโดดแค้มน้องอนะอุ้ยู้โอ้ย,อย,อยได้ตัวใหญ่ใช่พ่อแหละบ้านอเอาไปปิง้งนี่ค่ะมามาโยนกันอีกเลยเปลี่ยนเนื้อม่แล้วเนาะตอนนี้มัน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 อุ้ย,อยพอจะเอาลงต่อแล้วนะจ๊ะนี่ ตอนแ้วตอนแล้ว,ลวมันตอดหรือว่าติ่งเบ็ดพี่น้องเมื่อนี้กอากาศน่อฝนมักตกตกแล้วกเศเ้าตกแล้วกเศเ้าพอขำมาแล้วกะแดดมันเนาะอ,อุยอ้ยปลาดินนี่มาแล้วมาแล้วปลามาแล้ว เพราะว่าเห็นมันบอนเนะเาะก็เลยว่าป่ามาตอนแล้วตอนแล้วตอนนี้โอ้อาให้อยากแล้วก็จากไปเพราจนลากใส่บ้างนี้จนยาวมันลากเนาะนี่ไม่ใช่ของเล่นนะแต่นี่คือของอร่อย นี่ตัวแรกตัวแรกตัวแรกเป็นน้ำมันย่อยน่ะมันตอดบอกอุยอุยอุยต่อต่อสวบเหมือแม่เอาเอาเตรียมตัวเตรียมเตรียม ฟ้าตอดเก่งขนาดผูกแต่บม่ยอมสว้หลังจากทียนสิเบ็ดได้ปลาตัวเดียวได้ตัวเดียวก็ขอพักผ่อนก็อน,นอนเมื่อกี้นี่แม่เพิ่นมาแต่เฮงือนหมูเลยแม่เพิ่นเอามกกะกอกกับมะก,กะทันมาตอดเนาะเรือพุชชาเนาะพุชชาแต่ไทยเขเรียกพุชชาเดี๋ยวจิมาลองซิม หมากะทันมึงก่อนเอิญหมกะทันกินมากินหมากะทันก่อนเป็นมากะทันนั่นแะาทันใหญ่เนาะเดี๋ยวน้องน้อยมีเรื่องว่าเราให้ฟังด้อยพี่น้องน้องน้อยมีเรื่องที่ว่าเราให้ฟังพี่น้องจะลบขนาดเลยน้องน้อยเห็นแล้วคอมเมนต์เนี่แบบน้องน้อยเห็นแล้วแบบอึ้งไปเลยพี่น้องอึ้งแบบสุดยอดไปเลยได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะ ในในคลิปคลิปเอยียนทักอย่างนี่แหละหวานน้องน้อยเข้าไปอ่านน้องน้อยอ่านทุกคอมเมนต์เนาะเปิดแล้วคอมเมนต์ว่าคุณตัวเกียวครับ <laughs> ผมเป็นเอฟซี FC ตัวยงของคุณแต่ผมขอเลิกติดตามคุณนะ <laughs> เพราะว่าคุณมีสามีเป็นทอม <laughs> น้องน้อยบริได้ติดใจอย่างติดใจแต่ว่า <c oughs> FC ตัวยงอืถ้าเป็น FC ตัวยงอีลีเนาะเพิ่นจะหัวเฮาสามเอ้ยน้องเเป็นไอเอ้ยน้องกันเนาะพี่น้องค <c oughs> านตามเดยออกมาเลยสาวพราะว่าจะเป็นสาซุกตัวเกียวน้องน้อยเนาะเ <c oughs> บาอ้าย <c oughs> โดยโอ,อันน,น้องนาก็สตันไปซิวิเนาะเพิ่นเปิด FC ตัวยงแบบใดนเนาะหรือว่าที่เป็น FC ตัวยงของน้องตัวเกียวแบบ จ้องจะนตัวเกี่ยวมั้งเนาะลืมแนวหนุ่งน้อยอลืมแนวหนุ่งน้อยกับสาวซุกเป็นแต่ตัวเกี่ยวคุณบบบอกเลยหวานอันนี้คือมากระทันที่เฮาหวานบได้ใส่ปุ๋ยเลยเนาะแล้วมันอยากมีเมงข้างในพี่น้องแต่ว่านุ่งน้อยก็กลินคือเก่าคือเก่าหวานจ้ะมันจะมีแมงแบบนี้ ล้างมือหน่ยด้วยพี่น้อง <c oughs> มือจับกีเกะเดือดมาใ๊่หวานมากะทนมันนอกครัะน้องน้อยได้พัทสปอร์ตกระคื่อน สี่พบาทนั้นบริมีแต่พาสปอร์ตอย่างเดียวเลยพี่น้องมีบัตรประจําตัวน,นวาําเนาะหรือว่าภาษาไทยเพื่อนเอิญบัตรประชาชนเอาเบ่แม่เขาชิบาคุ้นคิดกันเดือนต่อเพราะว่าตอนนี้คิดกันเดือนเบิดแล้วได้ปลาตัวเดียว <c oughs> หวานเัอ เหน่อยเดืเดือนท้นหวานน้องน้อยกะดีใจเนาะที่มีพัสะป์ตเป็นของตัวเองเผื่อว่าเขาอยากเผื่อว่าเขาอยากแบบว่ามีทุระไปไทยเนาะไปแบบไปกรุงเทพสมมุติว่านะเพราะว่ามันอยู่ได้หลายมือ้อเป็นเดือนหนึ่งเนาะอยู่ได้แ,แม่ บัตรสัวข้าได้บบเกินสองคืนสามมือ้อสองคืนเนาะบัตรสัวข้าตอนที่ไปพาสปอร์ตเนาะน้องน้อยอายขนาดพี่น้องอายแปว่าเฮ้าบรตรงปุ๊กกันนะ <c oughs> อก็คือน้องน้อยได้ยื่นบัตรใบสัมโมโนควัวไปให้เจ้าหน้าที่ที่เพิ่นเทดพาสปอร์ตเนะาะเพิ่นเบิง่งเพิน่นเพิ่นเบิ่งสัมมโนครัวเพิ่นหันมามองน้องน้อยแล้เพิ่นก็เบิง่งกันสัมโมโนครัวเพิน่นหันมบงน้องน้อยแบบ ตอนที่น้องน้อยอยันเฮดสาม,มุโนโควัวในหันก็นคือน้องน้อยอยู่ม .3 เนาะม .3 ยังผมเหาวผมเหยวเหนอยู่พี่น้องเลยเพื่อนก็เลยอยากงงงงนิหน่อยเนาะแต่เพื่อนก็เข้าใจพี่น้องผมสั้นเนาะตัวจริงผมสั้นในฮุกอันติสาม,มุโนครัวแลไรผมเหาวพี่น้องอเลยจ้มันบอกคือกันะนะแม่ <laughs> ตะกี้หนุน้อยผมยาวได้สมัยเฮียนพี่น้องอือตอนนั้นทายังบ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะตอนหนุน้อยผมยาวเนาะแม่เฮ็ดแต่ตอนหนุน้อยผมสั้นโดยไปพูดิี่จะเดือดป่ะค่ะเปลี่ยนเป็นเบ็ดแกงก่อนเด้อพี่น้องบานนี้บ่กว่าลายยายที่เอ้ยบ่าลายยายห้างลองมึงก่อนเนาะ บอดนแน่นอนเลยโอ้ไกยี่เนาะ งัวห้องแล้วตอนนี้ย้อนจะได้ไปเอาองัวเข่าก่อนเด้อบาทนี้ค่ำแล้ว กะเดือนกามีบหลายพี่น้องเลยตอนนี้ก็เริ่มจะข่ำแล้วเนาะสิมาสิทธก็โอ้ค้างาไมา้อาลงไหมนกก็เริ่มเข้าเฮือนเข้าห้างแล้วจักหน่อยก็สิได้แปลงงวัวมามัดเนาะงัวกับห้องหาแม่ ตอนนี้ก็ข่ำแล้วยันป่านอนแล้วพี่น้องเลย <c oughs> มันบก,กิ่นเลยขนาดเหนือยังบลายกะนี่ว่าสึกตึกระสุดท้ายถว่าป่านอนเนาะมันข่ำแล้ววันนี้เฮาสิ้ากันไปเอางัวมามัดก่อนไปแล้วปะไปกัน<ป>เลยสิทธิ์เบ็ดกาโบมานคือตอนไปสิทธิ์กระบะไอพี่น้องตอนยังน้อยเนาะไปสิทธิ์เบ็ดกระบะไอน่ะเป็นน้ําแกงที่ว่ามันบานพังยานน้ำแกงขึ้นเือน1ิปเดือด10เอ็ดเนาะ ไปสิทธิ์กาได้ปลากดปลาตองหมานขนา่ะนืะเป็นเป็นน้ําไปน้ำพุนหมานวะอลวงถือก,กันตอนนี้เขากำลังหยามาเอางวัวเนาะนัแล้วเอางัวมาผูกไว้อยู่ไห,หน้าเขาก็เอาคนไปกินน้ำแล้วก็ผูกไว้ตอนเช้าก็เอาไปผูกเลยยังอีกโ,โบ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 ไปตุเกเียวไปเอา จะเสียไปเอาหาเสื้อก่อนเสื้อยิมองไลยนะะตูยิมก่อนพี่ส่วนลูกคนแล้วพัหลุดไปก่อนแล้วบรรยากาศงามแรงไปเคาะเคาระวังมันสซนนะจ๊ะปลาปลาเขาคาะเขาแรงไปคาะเค งัวได้ลูกใหม่พี่น้องเ,ออเกือบจน <ไป S 2> บขี้เนี่ยไปเคอกคาะคอคลึงแหละพี่น้องหูคอกหูบ่อนอยู่แล้วเนาะไปแลนลูกกระหันแล้วโอ้ย่ย่างวถฒนาลูกเลยสีเดียวก็แม่เลยเนาะเป๊ะสำนักถูกต้อง ไปไซ้นะฮ่างวกินปลากระทัน <laughs> บึบบ,บวกินปลากระทันเจ้าของกินไม่ได้กินไม่ได้ไไดยังแซบ่บดูเลยอย่าพอกินไปกินน้ำกินน้ำแล้วเข,าข้าคอกกินน้ำเข,อข,อขอ้าคอกไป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 พี่ๆมามา,มาเออเออ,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 อมามาาเข,อข,อขอ้าคอกไว เขาเคาะกระสายมัดนมัด,มมดผู้ไลงัวเหาเอีนี่เองน้องเขาจะกินนี่แล้วมัดงัวก่อนไปนีนังโบกเาเห่าเห่างหัวนางโบเป็นสมุนเนาะงัวน้อยอยังกินนมแม่ไ,ได้พี่น้องนี่ ใหญ่เลยพี่กินนมแม่อยู่นะโบเบิ้งทางฝั่งไทยหน่าจะยังบวชขำม,มากทีน้องป๊ะปั๊ป๊ทางเขาขำก่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็วมามามา ที่ดึงตอนนี้กาค่อยขำลงแรงแล้วพี่น้องป่าก็ได้ตัวเดียวเนาะบ่ค่อยหมานไปไหนมื่อนี้เพราะว่าเหนือมันกับบมีเนาะมันหา,นายากเดี๋ยวมือหนาเฮาสิมาประลองสีมือใหม่เนาะเดี๋ยวเขาจะหาเหนือหลายๆก่อนอื สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่บอกกดค้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโนสบายดีสบายดีบ,ยดบ๊ายบายเมื่อก่อนมันนี้เอาลืมคู่ <laughs>